สำหรับราศีดวงดีนะครับราศีเมษดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับย้ายเข้าสู่ภพเรือนพันธุได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะครับแล้วก็ตำแหน่งเป็นมหาอุดเพราะฉะนั้นนะครับชีวิตของท่านในครอบครัวนะครับจะดีมากยิ่งขึ้นมีความสุขขึ้นนะครับคนในครอบครัวมีความรักใคร่สนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นมีโอกาสได้เรื่องของบ้านใหม่ที่อยู่ใหม่นะครับเรื่องของรถยนต์นะครับสำหรับดาวศุกร์นะครับของคนในราศีเมษเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะหมายถึงเรื่องรายได้นะครับ พอดาวศุกร์นะครับทำมุมนะครับย้ายเข้ามาสู่ภพเรือนอริเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวท่านจะมีโอกาสในการสร้างรายได้นะครับการใช้ฝีมือนะครับในการทำงานในการแก้ปัญหาทำให้เกิดรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ดาวอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของท่านนะครับมีโอกาสในการพลิกฟื้นวิกฤตที่มีอยู่นะครับวิกฤตต่างๆในชีวิตก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีราศีเมษก็เป็นราศีที่ดวงดีมากอีกราศีหนึ่งในเดือนตุลาคมนี้ครับ